สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมแอดตั้มนะครับ จะมาในแนะนำต้นไม้อาทิตย์ละพันกับ Leafandfern นะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยเป็นต้นลูกรักของแอดเลยนะ อ่าที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือเจ้า philodendronsivercloud นั่นเองนะครับ เป็นไม้ที่แอดชอบมากนะครับ เนื่องจากลายใบเขาให้ความสวยงาม สีสันเนี่ย เป็นต้นโปรดของแอดเลยนะครับ และใบค่อนข้าง นี่นะครับ อ่าให้ดูมือแอดก่อนนะครับ เปรียบเทียบเนาะ อ่าอันนี้ระนาบเดียวกันนะครับ ก็คือใหญ่มากนะครับผม เจ้า Silver Cloud เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ฟิโลเดนดอนนะครับ ก็เขาจะไม่ได้เลื้อยตามหลักนะครับ เขาจะมาแนวนอนกับกระถางค่อยๆไหลไปด้านข้างเรื่อยๆนะครับ ลายใบเนี่ยโห อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ผมนั่งดูไม่เคยเบื่อเลย แล้วใบอ่อนเนี่ยครับจะเป็นสีเลมอนอ่อนๆมานะครับ แล้วก็มี cloud ก็คือเหมือนหมอกนะครับ ตรงตรงลักษณะตรงนี้เหมือนจะเป็น cloud เป็นเมฆหมอกนั่นเองนะครับผม ก็การเลี้ยงดูนะครับไม่วุ่นวายมากนะครับ ไม่ต้องใช้หลักนะครับ แต่อาจจะต้องใช้กระถางที่ปากกว้างหน่อยนะครับ เพราะเขาจะไหลลงไปข้างๆ ต้นเขาจะนอนไปกับพื้นนะครับ แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ เอ่อเป็นไม้เขียวนะครับ เพราะฉะนั้นในการใส่ปุ๋ยออสโมโคสก็ใส่ได้ตามปกติเลยนะครับ ชอบดินที่โปร่งนะครับ และชอบแสงแสงแดดที่ ไม่ชอบชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับ เพราะว่าใบเขาจะเหลืองและเน่าง่ายนะครับ ก็ชอบอากาศถ่ายเทดีนะครับ เรื่องปลูกโปร่งๆหน่อยนะครับผม แล้วก็มีความชื้นในบรรยากาศในระดับหนึ่งเลย ก็ ผมจะเลี้ยงไว้ในส่วน ฝั่งส่วนที่อยู่ใต้หลังคานะครับ เพราะว่า โดนฝนบ่อยๆมันก็ไม่ดีสำหรับเขา หรือว่าบ้านใครไม่มีส่วนใต้หลังคานะครับ ก็นำเขาไปไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ได้ เช่นภูกูกระจงนะครับ แต่ว่าใบเนี่ยเขาค่อนข้าง ต้องบอกเลยนะครับ ว่าใบเขาบอบบางเนาะ ไม่เหมาะกับการโดนแดดตรงนะครับ หรือแดดแรงมากเกินไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ แอดก็นำต้นโปรดของแอดเลยมาโชว์เพื่อนๆกันนะครับ ก็ต้นนี้ก็ จะเริ่มทำขยาย เป็นสองกระถางแล้วก็เริ่มจำหน่ายเหมือนกันนะครับ ก็แอดก็ทดลองเดี๋ยวมาคุยกันรอบต่อไปในในช่วงของพูดคุย กับตั้ม Leafandfern ละกันนะครับ ว่าระหว่างไม้เนื้อเยื่อกับไม้ที่เราซื้อเลยเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันนะครับ อ่าผมจะมาคุยในเรื่องนั้นเพราะว่าหลายๆคนตอนนี้ก็เริ่มนิยมไม้เนื้อเยื่อกันนะครับ แล้วก็ ไม้ยกข้อบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ แต่แต่แต่ อาจจะไปกล่าวในนั้นอีกทีว่าอะไรดีไม่ดียังไงข้อดีข้อเสียนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดก็ฝากนะครับช่องทางออนไลน์ของ Leafandfern ด้วยนะครับทุกคนก็จะมี Facebook Fanpage นะครับ ก็ ไอ จี Channel นะครับ แล้วก็ YouTube Channel นะครับ สำหรับ ไอ จี Channel กับ Facebook เนี่ยทั้งสองอันเนี้ยครับ ก็จะแอดจะตอบได้ไวหน่อยนะครับ เพราะ YouTube มันไม่ค่อยแจ้งเตือนเนาะจะแจ้งเตือนมุมบนนะไม่มีไม่มีเตือนอะไรมากมายแอดก็จะเข้าไปตอบได้ช้านะครับ แล้วก็ซื้อขายอะไรเนี่ยดูดูจากที่แอดอัพรูปก็ได้ครับ ทักเข้ามาถามก็ได้ว่า เอ๊ะคุณตั้มนะครับ มีต้นนี้ไหมมีต้นนี้ทำจำหน่ายไหมบางคนก็ลูกค้าเก่าซื้อกันเป็นประจำทุกเดือนนะครับ ก็มีเขาก็จะรู้แหละว่าที่ผมเนี่ยหนึ่ง คุณไม่ต้องไปไหนไกลราคาถูกแน่นอนเพราะผมทำเองนะครับ ถูกและดีมีที่นี่นะครับสองเนี่ย เรื่องของความแข็งแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ รากเราต้องเดินก่อนเราถึงจะขายลูกค้านะครับ ไม่ใช่รากน้อยๆแล้วขายไปคือ แล้วที่สำคัญคือที่สวนของเราเนี่ย ไม้อยู่ในกรุงเทพนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะพักตัวแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือเลี้ยงต่อได้เลย ไม่ต้องมานั่งปรับอากาศกันอีกทีนะครับ แล้วก็ สำหรับ YouTube Channel นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของสาระความรู้นะครับ การแนะนำต้นไม้นะครับ ช่วง Tip and Care นะครับ มันจะเลือกดู playlist ได้ง่ายกว่าสำหรับ หลาย ๆ ท่านที่ชอบดูวิดีโอนะครับ แล้วก็ ดูแล้วก็ทำความเข้าใจได้ง่ายกว่านะครับ ส่วน ทั้ง สาม ช่องทางเนี่ยครับ แอดตั้มขอเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอกำลังใจนิดนึงนะครับ ทุกคลิปจะได้มีกำลังใจหน่อยนะครับ กดไลค์นะครับใน Facebook Fanpage หรือกดแชร์นะครับส่วนใน Channel เนี่ยขอหัวใจหน่อยนะครับ มุมบนซ้ายเองนะครับ กับ กด follow นะครับ ส่วน YouTube Channel เนี่ยฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับมุมซ้ายของทุกคลิปนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปดีๆจากทาง Leafandfern ของเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดตั้มก็ขอลาไปกับเจ้า Silver Cloud นะครับ นี่โหใหญ่มากนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ แล้วเขาว่ากันว่ามันสามารถใหญ่ได้กว่านี้เยอะนะครับ ผมจะเลี้ยงให้ใหญ่กว่านี้แล้วมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แต่วันนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับที่ติดตามและสนับสนุน Leafandfern นะครับ ขอบคุณครับ